ก่อนที่เราจะกลับไปที่ร้านซูชิ เราลองดำน้ำดูอีกรอบดูมาได้ไหมวะ อาจจะได้นะได้เหรอ ว่าไปนั่น โอ้ แบบนี้เราก็สามารถที่จะ หาวัตถุดิบเพิ่มได้สิรอบนี้เรา เน้นอันนี้ดีมากสลายนะนี่ ค่อนข้างขายดี เพราะงั้นลุงเดฟจะเก็บสาหร่ายไปขายเยอะๆมีเชือกด้วยเราจะดำลงไปในจุดที่ไม่ลึกเท่าไหร่นะ เห็นแล้วก็อดไม่ได้ว่าให้ป้าพวกนี้ เปิดออกมาเป็นอะไรอะสกูตเตอร์ดำน้ำแจ๋วยิงยิง เป้าหมายหลักๆของเราคือสาหร่าย โอ้แล้วเราก็มีสกูตเตอร์ดำน้ำด้วยสบายเลยทีนี้ อันนี้อะไรเอ่ย ปืนขั้นสองอย่างเจ๋ง ว้าว เราตีมันก็ได้นะจริงๆแล้ว โอ้โอ้โอ้ติดพิษลุงเทพติดพิษ เกิดอะไรขึ้นวะ มันออกซิเจนจะลดลงอย่างรุนแรง นี่โอ้ ปลาปักเป้าตัวนี้มันอันตรายมากเลยนะ นี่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  ติดพิษอีกแล้ว <laughs> ออกซิเจนโอ้ ลดลงเยอะเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหา เก็บมาสักนิดสักหน่อยเนาะ สลายสลายสลาย แถวรถด้านล่างคิดว่าน่าจะมีออกซิเจนแล้ว มีหรือเปล่าวะเนี่ย หรืออาจจะไม่มี เอาปลาตัวใหญ่ไปหน่อยได้มา ปืนเวล2เนี่ยยิงนัดเดียวตุยเลยโคตรเถื่อน <laughs> ตรงนี้อะไรตรงนี้ก็ปืนเหมือนกันไม่สนใจละ นี่ออกซิเจนนี่มันกรองกระสุนดีหว่าปลาหัวโหนก นี่ยิง ยิง ยิง ยิงตุยไป เฮ้อ เด็กปลานกแก้วว่ะ ปลานกแก้วหัวโหนก อู้แจ๋วสลายสลายสลาย เก็บมาสลายอากา 52ยังไหวอยู่ เก็บมา อุ้ยออกซิเจนถึงเตือนสีแดงแล้วไป ครับขึ้นข้างบนกันนะ เงี้ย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  นี่จุดดำดิ่งขึ้นด้านบนมีสลายด้วยจัดซะหน่อยนะ เอาละไปเราเดินทางกลับไปร้านซูชิกันดีกว่า แล้วก็ถึงเวลาค่ำมืดดึกดื่น ได้เวลาเก็บข้าวของและเตรียมพร้อมไปที่ร้านซูชิ รายชื่อผู้สมัคร โอ้ตอนนี้ดำน้ำไม่ได้แล้วนะ โอ้ป่ะ กลับไปร้านซูชิกัน ใครมาน่ะ VIP ปรากฏตัววินเซนต์เจ้าแห่งกรูเม่ สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านดิฉันยูอิจากรายการทีวีดาวเด่นยอดเชฟ วันนี้เราได้มาที่ร้านซูชิริมทะเลที่กำลังเป็นที่พูดถึงในกุ๊กสตาร์ร้านบันโชซูชิ ร้านซูชิแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องซูชิที่แปลกตอนนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านซูชิระดับตำนานอย่างวินเซนต์ยามาโอกะค่ะ อ๋อฉันวินเซนต์ยามาโอกะเนาะ สวัสดีค่ะคุณวินเซนต์คุณให้คำจำกัดกับความของคำว่าซูชิอย่างไรคะ ซูชิก็เป็นเมนูที่เรียบง่าย มีแค่ข้าวน้ำส้มสายชูวาซาบิและก็เนื้อปลาที่วางอยู่ด้านบนทุกอย่างขึ้นอยู่กับส่วนผสมเหล่านี้ยังไงก็ตาม ถึงมันจะเรียบง่ายได้ไม่ได้หมายความว่ามันทำได้ง่ายนี่ฟังให้ดีนะ วัตถุดิบมีคุณภาพดีขนาดไหนพวกเขาเก็บและบ่มมันอย่างไรวิธีการที่พวกมันถูกหั่นข้าวที่หุงทำให้สุกอย่างไรและปั้นออกมาเป็นรูปร่างแบบไหน ทั้งหมดนี้ก็คือศิลปะของการทำซูชิยังไงเราใช่แล้ว อย่างนี้นี่เองนะคะในกรณีนี้คุณคิดว่าซูชิแปลกใหม่ของร้านบันโชซูชิที่เป็นที่โด่งดังเพราะอะไรหรอคะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำซูชิเป็นวัตถุดิบดั้งเดิมที่ใช้กันมายาวนานโดยเฉพาะเนื้อส่วนท้องของทูน่าราชาแห่งปลานะ รองลงมาก็คือปลาตาเดียวและปลาหางเหลืองที่มีทั้งเนื้อขาวและเนื้อแดงพวกนี้เป็นวัตถุดิบล้วนแต่เป็นที่ยอมรับ กล้ามาใช้วัตถุดิบชนิดใหม่ทั้งที่มีวัตถุดิบชนิดมากมายที่ได้รับการพิสูจน์มาตั้งแต่สมัยอโดะและแบบนี้นี่มัน ไม่ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรแต่นี่แสดงถึงการขาดความเคารพนะ ครั้งหนึ่งคุณเคยวิพากษ์วิจารณ์ว่าแคลิฟอร์เนียโรลไม่ใช่ซูชิที่แท้จริง พวกเราอยากรู้ว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่ร้านบันโชซูชิเป็นอยู่ตอนนี้คะ ต่อไปเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับดาวเด่นของเราในค่ำคืนนี้เจ้าของร้านซูชิบันโช นี่มันออกจากกระทันหันไปหรือเปล่าผมชื่อว่าบัน เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเลยค่ะนั่นหมายความว่าเขาคงพูดผ่านการทำอาหารเท่านั้น ร้านซูชิแห่งนี้มีวิวยอดเยี่ยมเนื่องจากตั้งอยู่ใกล้กับหลุมสีน้ำเงินยักษ์และเชฟก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นปรมาจารย์ยอดฝีมือ ฉันตั้งตารอเลยค่ะว่าอาหารจะมีรสชาติเป็นยังไงวินเซนต์คุณจะลองชิมอาหารอะไรหรอคะ โอ้ฉันไม่ค่อยสนใจว่าจะเสิร์ฟอาหารที่ไหนหรอกนะนั่นมันทำให้สนใจแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น นายตัวลงนั้นอ่ะบันโชสินะชื่อของนายนะ มาดูกันว่านายจะแสดงอะไรให้ฉันเห็นหาอะไรที่ทำให้ฉันได้เซอร์ไพรส์หน่อยสิ ว้าววินเซนต์เปิดการท้าทายอย่างห้าวหาญเขาให้เชฟเป็นผู้ตัดสินว่าจะเลือกเมนูไหน ฉันจะไม่นั่งอยู่เฉยๆแล้วฟังแค่ความคิดที่เต็มไปด้วยอคติของคุณ ฉันขอเวลา2 วันแล้วฉันจะทำให้คุณตะลึงอย่างแน่นอน ความขัดแย้งระหว่างนักชิมที่ยึดมั่นในความดั้งเดิมและเชฟที่นำเสนอความแปลกใหม่สิ่งต่างๆเริ่มน่าสนใจมากขึ้นแล้วค่ะ เราจะได้รับชมกันแบบสดๆในตอนต่อไปอย่าลืมติดตามดาวเด่นยอดเชฟกันนะคะ โอ้ เอาเรื่อง นายคิดอะไรอยู่เนี่ย แล้วนายจะทำยังไงต่อ ลูกผู้ชายจะไม่วิ่งหนีจากความท้าทายฉันกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่นายช่วยเอาวัตถุดิบมาให้ฉันได้ไหมล่ะ ฉันต้องการสาหร่ายพวงองุ่นและก็แมงกระพรุนจุดขาวนะ สามารถเจอพวกมันทั้งสองอย่างได้ที่ถ้ำหินปูนที่ความลึกระดับ100 เมตร โอ้ดูเหมือนว่านายจะทำซูชิจากพวกนั้นสินะโอเคทำหินปูนใช่ไหม ยังไงเดี๋ยวฉันจะไปหาดูนะ ภารกิจคืบหน้าฮะ การท้าทายของกรูเม่ บางครั้งลูกค้า VIP จะสั่งอาหารที่ไม่มีอยู่ในเมนูจะหาวัตถุดิบมาให้ได้ก่อนถึงวันที่กำหนดโอ้ถ้าทำไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้น อ่ะเดี๋ยวดูพนักงานกันนิดนึงฮะ ตายเหรอ ทักษะถูกล็อก เดี๋ยวใบสมัคร นี่ หลิว เด่นเรื่องการเสิร์ฟเอ้าทำไมอิซึกิทำไม status หน่อยถ้วยยังวะ <laughs> 1 1 1 4 บาทค่าจ้าง4 บาทนะ <laughs> เอานี่ดีกว่าหลิว จ้างงาน ไปดูเรื่องการเสิร์ฟนะฮะ เอาจ้างมาด้วยอ่ะ มันจะต้องมีอะไรสักอย่างเขาเป็นนินจาด้วย4 บาท อ่ะเดี๋ยวจัดสรรพนักงานเพื่อที่ เสิร์ฟ ให้ เขาก็ทำอาหารได้จริงๆแล้วถ้าเอาหลิวเข้าไปอยู่ในครัวจะไม่ค่อยดีนะฮะ โอ้ไม่ได้ว่ะ ช่วยเสิร์ฟได้แค่คนเดียวงั้นเอาหลิวก่อนละกันอ่ะ โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็วัตถุดิบฮะวิจัยทำอะไรได้อ่ะ ข้าวปลากระมงราชาคอมบุอ่ะวิจัยไปฮะ คุณคิด เมนูใหม่ๆ <laughs> จานละ93เลยทีเดียวเชียว อ่ะเมนูวันนี้ฮะ ซูชิปลากระมงตาโตโต จัดไป1ชิ้นแล้วก็ ซูชิปลากระมงพร้าวมี10อันเราไม่อัพนะขายมั่ง10อัน300เลยฮะอันละ30อันนี้16อันนี้อัพหน่อยก็ดีนะเสริมประสิทธิภาพไปฮะปลานกแก้วหัวโหน่ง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  ตึงตึงโจ๊ะตึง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 โจ๊ะตึงตึงตึงโจ๊ะตึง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 โจ๊ะตึงตึงตึงโจ๊ะตึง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 โจ๊ะ เจ๊ะอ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 ะ เออ <laughs> เรียบร้อยว่ะ เสิร์ฟอีกป่ะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ โทโคโรเส้น โทโคโรเทนเส้นอากา51เลยเหรอ จัดไปดิครับ แล้วก็ ซูชิปลาสีกุลตาพอง อันนี้26ราคาดีนะฮะ5ชิ้น แล้วก็ เกี่ยวกับซูชิแมงกระพรุนไข่ดาวสาหร่ายมีปะล่ะ ปลาวัว สาหร่ายคาจิมะมันขาดเกลือว่ะสาหร่ายเรามีแล้วนะ ซูชิปลาสายรุ้ง อันนี้ดีกว่า7มี7อันโอเค เพิ่มได้อีกนะโอ้เมนูครับข้างปลาขี้ตังเบ็ดฟ้า10ชิ้นอ่ะ แน่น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  โอเคพร้อม เปิดร้านฮะ ร้านเปิดแล้ว มา มีคนอยากได้ชามั้ยล่ะ โอ้ต้องการชาสินะผมมาแล้วผมมาแล้วผมมารินชาให้ โอ้ได้แค่กูดนะไม่เป็นไร ทางนั้นเป็นไงบ้าง ลุงเดฟมีหน้าที่ชงน้ำชาให้นะโอ้ ออเดอร์เพียบเลย นายทำทันไหมเนี่ย อันนี้มันต้องให้ใครวะ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วลุงเดฟ <laughs> ขายดีจัดว่ะ มีใครเอาชามาไม่มีนะ โอเคต่อไปตรงไหนก่อนวะ ดูไม่ทันแล้ว โอเคอ่ะชา จัดไป อ่ะ perfect เยี่ยม โอ้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวนะต้องไปตรงนู้นก่อนนะ ใช่ไหม ใช่ แล้ว ดูเหมือนว่าจะต้องปัดกวาดเช็ดถูหน่อย โอเค โอ้โห <laughs> ลำบากจริงเว้ย ตรงนี้ อึบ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 เฮ้ยพนักงานไม่เสิร์ฟหน่อยเหรอวะ โอ้ รู้สึกว่าวาซาบิเราจะหมดว่ะโทษทีนะโอ้เดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจ พวกเขาโคตรไม่เป็นมิตร <laughs> โอ้โทษที <laughs> ก็ แย่เลยฮะวาซาบิไม่พอ คุณจะรับยอดไฟแห่งยอดฝีมือ อู้ ว้าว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  อ้าวเหรอ เงือกเหรอเนี่ย ชาวเลนะฮะ อุ้ยอุ้ย สวยแล้ว อูลาลา เข้าสู่วันที่9เดือน10นะฮะเป็นวันอาทิตย์ มาอีกแล้วด็อก อ้ามเดฟ ว่าไงครับดรเบคอน เดฟ จะเรียกทำไมนักหนาวะ ครับ คุณอยากจะฟังข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายก่อนเล่า ข่าวดีก่อนเนาะ ฮ่าฮ่าคุณเป็นพวกคิดบวกสินะ ผมได้ศึกษากำไรข้อมือที่คุณนำมาให้ผมเมื่อวานแล้วล่ะมันเป็นของชาวทะเลอย่างที่ผมคาดไว้จริงๆว้าวงั้นก็เป็นวัตถุโบราณนะสิเนาะ ดูเหมือนว่าสร้อยข้อมือนี่จะเต็มไปด้วยพลังลึกลับอะนะ เอานี่คุณเอาไปใส่ซิ อะไรนะให้ผมเหรอผมหมายถึงผมก็ดีใจนะแต่ว่าทำไมล่ะ เอาใครจะไปรู้มันอาจจะมีคำสาปสุดสะพรึงของชาวทะเลอยู่ในนั้นก็ได้ละ โอ้ เอาหน้ายังไงก็เถอะลองใส่ดูก่อน อ่ะ กำไลของชาวทะเลกำไลที่มีรูปร่างคล้ายชาวทะเล มีพลังงานปริศนาที่ช่วยเรื่องการหายใจได้เหรอทำให้ยังมีชีวิตอยู่ช่วงเวลาหนึ่งหลังจากออกซิเจนหมดเอ้ยใส่ดิครับ ว้าวผมรู้สึกเหมือนได้รับพลังใหม่จากข้างในตัวเลยเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่าดีใจจังที่ไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นเอามาให้เราลองใส่ คุณสามารถตรวจสอบที่กล่องอุปกรณ์ดำน้ำเกี่ยวกับข้อมูลของเครื่องรางที่คุณสวมใส่อยู่นะ อ๋อแล้วผมก็มีข่าวดีกว่ามาให้คุณด้วยนะ ผมได้วิเคราะห์และตรวจสอบข้อมูลของวัตถุโบราณแล้ว ผมเจอสัญญาณที่เข้มข้นมากเลยล่ะจากในทะเลระดับลึก ที่นี่คือสถานที่ที่ถูกต้องเลยมันไม่ใช่วัตถุที่เผอิญลอยมาที่นี่แน่นอน ผมรู้สึกว่าหลุมสีน้ำเงินยักษ์ที่จู่ๆปรากฏขึ้นมานี่มันอาจจะเป็นช่องทางที่เชื่อมต่อไปยังที่ของชาวทะเลเขา เป็นโอกาสที่โชคดีสุดๆไปเลยล่ะ โอ้ฟังดูเหมือนกับว่าผมต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงอีกแล้วเลยอ่ะ งั้นแล้วข่าวร้ายเหรอ ในการที่จะดำลงไปในทะเลลึกได้คุณจะไม่จะต้องมีไฟฉายคาดศีรษะสำหรับดำน้ำลึกนะ ตอนนี้การขนส่งก็หยุดชะงักไปเพราะสาเหตุบางอย่างเพราะงั้นการจะหามันมาได้นี่ไม่ต้องคิดเลยละ บางทีดับน่าจะมีอยู่นะเขามีของแทบทุกอย่างเลย ก็ถูกของคุณนะงั้นเราติดต่อดัฟดูก่อนมา ไปแล้ว มัน ฮ่า กล่องสีความพัสดุสีชมพูอ่ะเนื้อหาใหม่เครื่องราง โอ้คุณสามารถสวมใส่เครื่องรางได้จัดไปฮะ quest กูเม่กล่องพัสดุสีชมพูแล้วก็การท้าทายของเจ้าแห่งกูเม่เขาให้เราโทรหาดับใช่ป่ะ โทรฮะอยากโทรพอดีขอดูเช็คไอจีกัน กินดีได้แบบไม่อ้วน โทโคโรเทนแคลอรี่ต่ำบันโชซูชิ diet healthy นี่เอาไป1ไลค์ ด็อกโพสนะพอคิดว่ามีของเหลือเชื่อหลับไหลอยู่ใต้ทะเลแล้วช็อกไปเลยแบบนี้ต้องขอซูชิเพิ่มอีกเอาไป1ไลค์ ซูชิเหมาะกับเป็นเนื้อ ก็เป็นมื้อเบาๆหลังออกกำลังกายชอบสีมันจังฮิฮิจากผู้ใช้โคเดอร์เค เอาไปเอ้าเราไลค์ไปแล้วนี่หว่าโอเค ไม่มีแล้วเหรอ อันนี้เก่าอ่ะ กดไปหมดแล้วนะฮะไม่มีอะไรละ โทรศัพท์อันนี้อะไรรับได้เหรอ ไม่ได้นะ ยังไม่ได้ telephone โทรหาดัฟ อ้าว เอาได้มาโหอะไรเนี่ยดัฟ ฉันสั่ง figure ลีอาจังรุ่น limited edition ไปนะ ตอนนี้มันก็อาทิตย์กว่าแล้วจะไม่มาสักทีให้ตายเซ่ มันมีเลขรุ่นแล้วก็หนังสือภาพแบบจำนวนจำกัดด้วย โอ้ใจเย็นโกดูเหมือนทุกคนจะหัวเสียเพราะการขนส่งที่หยุดชะงักไปใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่ามันคงมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเหรอเนาะ เพื่อที่จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฉันจำเป็นต้องใช้ไฟฉายคาดศีรษะสำหรับดำน้ำลึกเหรอนะ
하쇼
อ่ะฮะแหมแน่สิเพราะฉันจะต้องมีเก็บไว้ในคลังเก็บของลับของฉันอยู่แล้วล่ะ
정도야
แต่ฉันจะไม่ให้นายฟรีๆหรอกนะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ว่าแล้วต้องมาไม้เนี่ยเนาะ
정도야
ช่วยไปหา figure ลีอาจังให้หน่อยเนาะ
입니다.
มันเป็นกล่องพัสดุสีชมพูถ้านายเห็นปุ๊บนายก็รู้เลยละ
떨어져
และฉันก็ขอให้นายดูแลกล่องนั้นเป็นพิเศษเพื่อที่มันจะได้ไม่ถูกพัดหายไป
정도야
ถ้าเรือขนส่งล่มมันก็น่าจะต้องอยู่ใกล้ๆแถวนั้นละ
입니다.
หามาให้ฉันแล้วฉันจะให้ไฟฉายคาดศีรษะมา โอ้งั้นฉันก็ต้องหาตำแหน่งของเรือขนส่งที่อับปางให้ได้ซะก่อนเลยนะ โอ้ถ้างั้นก็โทรหาครับบ้าเลยแล้วกัน นายมีประเด็นอะไรหรือเปล่าอยู่ใกล้กันแค่นี้จะโทรเพื่ออะไร โอเค <laughs> มาคุยกับ <laughs> ครับบ้า อ่ะ อ๋อพัสดุของฉันยังมาไม่ถึงเลยเนี่ยนานแล้วนะเนี่ย อ๋อฉันว่ามันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ นี่ก็เพิ่งจะเก็บมาได้จากเศษซากที่ลอยขึ้นมาจากเรืออับปาง มันจะต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่ๆอุบัติเหตุที่จู่ๆก็เกิดขึ้นในหลุมสีน้ำเงินนี่ อ๋อฉันว่าฉันเห็นหมึกขนาดมหึมามาสักพักมาแล้วไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเจ้านั่นเหรอ หมึกยักษ์เหรอ อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่นี่ต้องระวังเอาไว้ให้ดีด้วย โอ้ มีตัง806ร้านค้ามีอะไรอ่ะ สินค้าสุด exclusive ไม่เอานะ ขายอะไรได้ป่ะหอยทะเล หอยทะเลสีน้ำตาล เศษแก้วของอะไรสักอย่างดูไม่ค่อยมีค่าสักเท่าไหร่ ดาวทะเลสีส้มหนังหมึกกระดอง ไม่มีอะไรขายได้เลยว่ะไข่มุกไงน่าจะทำเงินได้เยอะเลย100ฮะ จัดไปไอ้ เดี๋ยวเช็คแอป iDrive หน่อยฮะ อัพอะไรได้บ้างอะ มีเงินอยู่906เพิ่มถังอากาศชุดดำน้ำอุ้ยจาก150เมตรเราจะดำไปที่230เมตรได้เลยเนี่ย เยอะมากนะฮะ แต่ว่ามันมืดจะดำลงไปลึกขนาดนั้นเลย ลองอัพดูก็ได้วะ อ่ะ คุ้มสุดๆโอเค ไปเราไปดำน้ำกันนะ
So close to the glow, hey to light that I will hold. Now it's time together was love. Show me how stars fall down and to shine bright. Wherever you go, that I'll be your side, so that we can see go through the night. There's a word I'll keep through all time.